สวัสดีค่ะพี่ทุกพี่ทุกๆคนใครอยากดูแลเกียร์ CVT ของพี่ๆก็แวะมานะคะ วันนี้เจ้มีลูกค้าค่ะ รถ Altis สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาทำ ฟลัชชิ่งเกียร์กับเจ้นะคะอ่ะทุกคนจะเป็นห่วงใช่ไหมว่าเจ้จะทำ ฟลัชชิ่งเกียร์ดีไหมไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าน้องคนนี้ทำให้พี่ๆค่ะ น้องคนนี้นะคะ หน้าตาอย่างนี้ค่ะ เป็นคนทำให้นะคะ เรามีอะไรบ้างนะคะ กรองเกียร์เราก็จะใช้ของไอชินนะคะ น้ำมันเกียร์เราจะใช้ สอง แกลลอน แปด ลิตรนะคะ แล้วก็นี่เลยหัวใจสำคัญนะคะ ตัวนี้ล้างทำความสะอาดน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ปะเก็นอ่างเกียร์นะคะ เจ๊เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยเป็นปะเก็นแท้นะคะ แล้วก็อ่าตัวนี้นะคะ เราทำความสะอาด เราก็ทำการ ฟลัชชิ่งโดยผ่านกรองเครื่องตัวนี้นะคะของไอชินค่ะอ่าน้องเครื่องเอาไปใส่ได้เลยอ่ะเราจะใส่กรองเครื่องเข้าไปด้านหลังอันนี้นะคะ ทุกคนอ่ะเราจะใส่น้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปรอเลยนะคะ แปด ลิตรค่ะ